ใจผมสลายห้าโมง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ แล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ก็ถูกบดละเอียดจนกลายเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปหมดแล้วฮะ เจ็ดทฤษฎีสมคบคิดการ์ตูนดังที่น่ากลัวมากๆ เรียกได้ว่าด้านมืดของการ์ตูนที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก เพราะว่าอาจจะทำลายความฝันวัยเด็กของคุณไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จะมีด้านมืดของการ์ตูนเรื่องไหนกันบ้าง ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง Wall-E เป็นเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจของหุ่นยนต์ Wall-E หุ่นยนต์เก็บขยะที่เหลือเพียงตัวเดียวบนโลก และก็ได้มีหุ่นยนต์ท่องอวกาศอย่างอีฟ ที่เรียกได้ว่าทำให้หัวใจของ Wall-E ชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันที แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดที่น่าสุดสะพรึงกลัว โดยมีแฟนๆ Wall-E หลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วหุ่นยนต์ของเพื่อนๆของ Wall-E หายไปไหนกันหมด ทำไม Wall-E ถึงต้องทำงานคนเดียวตัวเดียวบนโลก เกิดอะไรกับเพื่อนๆของ Wall-E โดยภายในเรื่องเราจะเห็นเศษซากร่างกายของหุ่นยนต์ที่ลักษณะคล้ายๆกับ Wall-E ที่กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆ แล้วทำไม Wall-E ถึงไม่ตาย อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า Wall-E นั้นเกิดโปรแกรมขัดข้อง จึงทำให้เขาฆ่าเพื่อนๆของเขาทั้งหมดไป โดยจุดสังเกตนั่นก็คือ ในตอนต้นของเรื่อง Wall-E นั้นได้ถอดชิ้นส่วนของเพื่อนที่ตายไปแล้ว โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย และนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาเปลี่ยนมาสะสมไว้ในที่ของตัวเอง จริงๆแล้ว Wall-E ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก และเขาก็รับรู้ว่าเพื่อนหุ่นยนต์ของเขานั้นมีชีวิตเหมือนกับเขาและเขายังตกหลุมรักกับหุ่นยนต์อย่างอีฟด้วย ที่น่าแปลกใจนั่นก็คือ แล้วทำไมเขาต้องฆ่าเพื่อนๆของเขาด้วยล่ะ ซึ่งหลายๆคนก็โฟกัสไปที่ เนื่องจากเกิดโปรแกรมผิดพลาด ทำให้เขาต้องใช้ชิ้นส่วนของเพื่อนๆ เพื่อให้เขามีชีวิตรอดอยู่ต่อไป ดังนั้นในอีกแง่มุมหนึ่งจึงสรุปได้ว่า จริงๆแล้ว Wall-E อาจจะเป็นฆาตกรในโลกของเครื่องจักรกลก็ได้ สอง Toy Story Toy Story นั้นเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่เรียกได้ว่าดีที่สุดตลอดกาล ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดถึง สี่ ภาคแล้วแหละประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และกวาดรางวัลอย่างมากมาย โดย Toy Story เป็นเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นเมื่อแอดดี้หนุ่มน้อยอายุหกขวบผู้ครอบครองเหล่าของเล่นมากมาย ตามประสาเด็ก จนกลายเป็นเรื่องราวความสนุกสนานมาถึง ยี่สิบ ปีแล้วแหละ แต่สิ่งที่แฟนๆหลายๆคนสงสัยนั่นก็คือ พ่อของแอดดี้คือใคร ทำไมทั้งเรื่องเราไม่เห็นพ่อของแอดดี้ปรากฏตัวอยู่เลย และคำตอบที่แสนจะโหดร้ายนั่นก็คือ ก็เพราะว่าพ่อแม่ของแอดดี้หย่าร้างกันอย่างเด็ดขาด ทำให้ไม่มีพ่อของแอดดี้ปรากฏตัวนะสิ ซึ่งจากบทความของต่างประเทศได้พูดถึงเรื่องราวของพ่อแอดดี้และพิจารณาสิ่งที่ปรากฏขึ้นในภาพยนตร์ สรุปว่าพ่อแม่ของแอดดี้หย่าร้างกัน โดยเป็นการหย่าร้างที่จบไม่สวยด้วยสิ แน่นอนว่าทฤษฎีนี้ไม่ได้เดาขึ้นมาอย่างมั่วซั่วอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะโหดร้ายแต่ก็น่าสนใจ เพราะมีหลายๆคนได้อธิบายไว้ว่าแอดดี้ เดวิสเด็กที่เกิดมาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า โดยครอบครัวที่ปรากฏขึ้นในภาพยนตร์มีแค่นางเดวิดอายุ สี่สิบ ปีและน้องสาวของเขา ส่วนพ่อของเขานั้นแทบระบุตัวไม่ได้เลย โดยดูจากฉากที่แอดดี้เดินขึ้นลงบันได เราจะเห็นได้ว่าไม่มีรูปของพ่อของแอดดี้เลย หรือแม้กระทั่งนิ้วของแม่ของแอดดี้ไม่สวมแหวนแต่งงานแต่อย่างใด ดังนั้นทฤษฎีนี้ก็ได้สรุปคร่าวๆว่าพ่อแม่ของแอดดี้นั้นหย่าร้างกันอย่างเด็ดขาดและจบไม่สวยโดยพ่อของแอดดี้น่าจะทิ้งแอดดี้ไปในระหว่างที่แม่ของแอดดี้ยังท้องน้องสาวอยู่ จึงทำให้แอดดี้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล่นตุ๊กตา ส่วนตุ๊กตาที่ว่าก็น่าจะเป็นตัวแทนของพ่อ เนื่องจากว่าตุ๊กตาที่แอดดี้เล่นเป็นตุ๊กตาเก่า ถึงแม้ว่าทฤษฎีนี้จะดูโหดร้ายไปหน่อยที่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก แต่มันก็สะท้อนให้เห็นสังคมของอเมริกันได้เป็นอย่างดีจากสถิติการหย่าร้างที่สูงที่สุดในโลก โดยเรื่องราวภายในครอบครัวของแอดดี้มันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด แต่เรื่องราวที่สวยงามจุดประกายฝันเด็กนั่นก็คือเรื่องราวการผจญภัยของของเล่นนั่นเอง สาม Chowder ใจผมสลายห้าโมง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านชิ้นเลย เป็นการ์ตูนในยุค สองพัน เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อ Chowder โดยเขามีความฝันนั่นก็คืออยากจะเป็นกุ๊กที่ยิ่งใหญ่ จึงมาฝากเนื้อฝากตัวเรียนอาหารกับหมู่ ที่เป็นกุ๊กประสบความสำเร็จอย่างสูง และเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง โดยภายในร้านก็จะมีทรัฟเฟนภรรยาของมู และซานิเซลที่พูดภาษาคนไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกัน โดยภายในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการฝึกทำอาหารของ Chowder ที่แสนเปิ่นและฮา แต่มันก็ได้มีทฤษฎีสมคบคิดที่น่ากลัวอย่างเช่น ตัวตนด้าน dark side ของ Chowder หรือตัวตนที่ซ่อนอยู่ในตัวของ Chowder โดยมีข้อมูลจากวงในหลุดจากทีมโปรดิวเซอร์ของ Chowder ซึ่งให้ข้อมูลข่าวลือในตอน Chowder สยองขวัญที่เตรียมสร้างสำหรับฮาโลวีน โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าในวันธรรมดาวันหนึ่ง Chowder กำลังฝึกทำอาหารอยู่ในครัวคนเดียว แต่ในโทนของเรื่องมันก็จะแปลกไปจากปกติด้วย background ที่เต็มไปด้วยหมอกควัน และเครื่องครัวที่เต็มไปด้วยเลือด จากนั้นโมอาจารย์ของ Chowder ก็ได้เดินเข้ามาเริ่มดุด่า Chowder ที่ทำควันฟุ้งไปทั่วห้อง แต่คราวนี้ Chowder เกิดคลุ้มคลั่งผลักมูล้มเข้าไปในเตาอบ แล้วจากนั้นก็ปิดฝาเตาอบ พร้อมกับปรับอุณหภูมิให้สูงที่สุด เมื่อหมูเริ่มสุกได้ที่ Chowder ก็ได้นำหมูออกมาพักให้เนื้อเย็น จากนั้นก็ได้ควักเครื่องในแล้วก็กิน ในที่สุด Chowder ก็ได้กินสมองของหมู เพราะเขาเชื่อว่าถ้าได้กินสมองของคนที่มันฉลาดแล้วนั้น เขาก็จะฉลาดเหมือนหมู จากนั้นเขาก็ได้เดินไปเปิดหม้อซุปกระดูกที่เขาต้มไว้ ซึ่งภายในเต็มไปด้วยโครงกระดูกที่มีรูปร่างเหมือนทรอฟินและสนิเซล นั่นหมายความว่า Chowder อาจจะจับเขาทั้งสองมาต้มเป็นซุปกระดูกก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว โดยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า Chowder เป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ โดยมีอยู่ตอนหนึ่งที่ Chowder สงสัยว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใครกันแน่ จนได้เข้าไปพบกับพ่อมดที่ปลุกอีกตัวตนหนึ่งข้างในของ Chowder ขึ้นมานั่นเอง สี่ ชินจัง โดยทฤษฎีของชินจังแอดก็เคยทำเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเอามาเล่าใหม่ หนึ่งทฤษฎีที่ว่ากันว่าจริงๆแล้วชินจังเขามีน้องชายอยู่คนหนึ่ง โดยว่ากันว่าน้องชายของชินจังคนนี้ถูกมิสเอะผู้เป็นแม่เลี้ยงดูอย่างประคบประหงม จึงทำให้ชินจังเกิดความรู้สึกอิจฉา และชอบกลั่นแกล้งน้องชายอยู่บ่อยๆ และวันหนึ่งน้องชายของชินจังก็ได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต หลังจากที่น้องชายของชินจังเสียชีวิตไปแล้ว ชินจังมักจะได้ยินเสียงของน้องชายของเขาพูดกับเขาอยู่เสมอว่า ชินจังมาเอะที่แปลว่า ชินจัง ด้านหน้า และในวันหนึ่งในขณะที่ชินจังกำลังจะข้ามถนนก็ได้ยินเสียงว่า ชินจัง มาเอะทำให้ชินจังหยุดชะงัก หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีต่อมาก็ได้มีรถพุ่งผ่านหน้าของชินจังไปอย่างหวุดหวิด จึงทำให้ชินจังรอดจากสถานการณ์อุบัติเหตุในครั้งนั้น และชินจังก็ได้คิดว่าวิญญาณของน้องชายของเขากำลังคุ้มครองเขาอยู่ เมื่อถึงเหตุการณ์ที่ชินจังจะต้องไปช่วยฮิมาวริ ชินจังได้ยินเสียงน้องชายของเขาอีกครั้ง จึงตั้งใจฟัง ที่แท้จริงแล้วน้องชายของเขาไม่ได้พูดคำว่าชินจังมาเอะแต่น้องชายของเขากำลังพูดว่า ชินจัง มาอิ ที่แปลว่าไปตายซะ หลังจากนั้นชินจังก็เดินรถชนเสียชีวิตในที่สุด นั่นจึงเป็นที่มาของการเสียชีวิตของชินจังนั่นเอง ห้า College หมาน้อยผู้กล้าหาญ เป็นเรื่องราวของ College หมาน้อยที่ถูกคุณยายผู้แสนดี อย่างเมเรียลเก็บมาเลี้ยง และมีอุสทิส สามีของยายที่มีชอบเจ้า College มากๆ และคอยดุด่าเจ้า College อยู่เสมอ โดยทั้งหมดนั้นอาศัยอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าโนแวร์ที่ห่างไกลจากผู้คน และมักจะเกิดเรื่องราวแปลกประหลาดอยู่เสมอ โดยคอลเลจจะหาวิธีปกป้องครอบครัวของมัน และเพื่อนๆสงสัยไหมว่าตัวประหลาดในเรื่องที่เกิดขึ้นกับคอลเลจนั้นที่แท้จริงแล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า โดยมีทฤษฎีหนึ่งที่ได้คิดค้นว่า เรื่องราวภายในการ์ตูนเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นจากมุมมองของเจ้าหมาขี้กลัวที่ไม่เคยออกไปผจญภัยในโลกภายนอก เนื่องจากเจ้าของของคอลเลจเนี่ยก็มีอายุมากแล้ว ดังนั้นในมุมมองของเจ้าหมาสิ่งที่แสนธรรมดาธรรมดา มันก็จินตนาการเรื่องราวอันเหนือธรรมชาติขึ้นมาได้ นอกจากนี้ยังมีอีกทฤษฎีที่กล่าวว่าเจ้าคอลเลจวิกลจริต โดยอ้างอิงมาจากตอนอวสานของคอลเลจหมาน้อยผู้กล้าหาญเป็นเรื่องราวของวายร้ายชื่อว่าเลโฟซินีที่มาหลอกให้มาเรียลกับอูทิสนั้นไปเป็นนักแสดง แต่เลโฟซินีดันสาปให้มาเรียลและอูทิสเป็นหุ่นกระบอกไร้ชีวิต แม้ว่าในตอนจบคอลเลจจะจัดการเจ้าวายร้ายได้ แต่มาเรียลและอูทิสก็ไม่ได้กลับมามีชีวิตดังเดิม ดังนั้นตอนจบคอลเลจจึงได้เชิดหุ่นกระบอกของเจ้าของทั้งสอง เหมือนว่าเจ้าคอลเลจยังติดอยู่ในวังวนความทรงจำเดิมๆของเจ้าของ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม หก Powerpuff Girl Powerpuff Girl เป็นการ์ตูนสุดฮิตแนวซุปเปอร์ฮีโร่ และแน่นอนว่าเป็นการ์ตูนขวัญใจเด็กหลายๆคน โดยเนื้อเรื่องนี้ก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเช่นกัน เริ่มจากทฤษฎีสุดเบสิกว่าการผจญภัยการต่อสู้กับเหล่าวายร้ายนั้นที่แท้จริงแล้วเป็นแค่เรื่องของจินตนาการเด็กๆเท่านั้น โดยศาสตราจารย์ยูโทเนียมนั้นเป็นเพียงคุณพ่อและเป็นเภสัชกร ส่วนตัวร้ายของเรื่องโมเจอเจอเจอนั้นคือพี่ชายของสามสาวที่ยอมเข้ามาเล่นบทเป็นตัวร้ายเพื่อให้สาวๆได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ส่วนตัวร้ายอีกคนที่ชื่อฮิม โดยเขาเป็นลุงของสาวๆที่เป็นเกย์และผิดใจกับศาสตราจารย์ยูโทเนียมจนขอให้สาวๆนั้นห้ามใกล้ชิดเขา อีกทั้งสาวๆยังไม่เคยเรียกชื่อของพี่ชายของตัวเองเลยสักครั้งหรือพูดง่ายๆนั่นก็คือการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของสาวๆนั้นเป็นแค่เรื่องปรุงแต่งจริงๆแล้วสาวๆก็คือเป็นคนปกติหรือที่เรียกง่ายๆไปกว่านั้นดับความฝันของเด็กนั่นก็คือ Powerpuff Girl ไม่มีอยู่จริง ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านชิ้นเลย เจ็ด The Amazing World of Gumball แอนิเมชันการ์ตูนเน็ตเวิร์กที่นำโดยเจ้าแมวสีฟ้าชื่อกันบอล และปลาทองเจ้าดาวิน เป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตสุดป่วงของกันบอมและดาวิน ส่วนทฤษฎีสุดประหลาดที่น่าสนใจนั่นก็คือจริงๆแล้วเจ้าดาวิน มีตัวตนอยู่จริงๆแต่เป็นปีศาจโดยมีหลักฐานอ้างอิงมาจากตอนหนึ่งในแอนิเมชันเล่าถึงต้นกำเนิดของเจ้าดาวิน โดยพ่อของกันบอลริชาร์ดได้พบกับเจ้าดาวินจากรถตู้สีแดงปริศนาที่เป็นคันเดียวกันกับที่เขาได้เต่าปีศาจมา ตอนนั้นเขากำลังนำเจ้าดาวินกลับไป เจ้าของร้านก็ได้พูดว่าจงระวังเจ้าปลาตัวนั้นมันมีอาถรรพ์บางอย่างอยู่ โดยในตัวเรื่องเราจะเห็นนิสัยของเจ้าดาวินที่มีนิสัยอารมณ์ร้อนก้าวร้าวจึงทำให้แฟนๆสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วเจ้าดาวินเนี่ยเป็นบุตรของปีศาจแต่โชคดีที่ได้ความรักจากการบอลจึงทำให้มันมีนิสัยดีขึ้นมานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับทฤษฎีทั้งหมดที่แอดได้กล่าวไป ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะ เพราะในด้านมืดด้านสว่างที่สุดมันก็ย่อมมีเงาถูกแน่